มาเลยนะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับช่องนางน้อยชาแนลวันนี้ก็จะมารดน้ำต้นไม้นะคะ
รดน้ำต้นไม้หรือมายืนคุม
โอ้ยเขาข้อเนี่ยนะ
ยืนคุมดูด้วยค่ะ
โอ้ยเขาข้อคนนะ
คุณออมและผองเพื่อนนะคะ
น้ำของเรา
ดูกลุ่มเด็กก็จะมารอนะคะ ฝั่งกุตก้าก็จะฟามารอ
ดอกเหลือนะคะของปลอม
ดอกเหลือของปลอม <laughs> เอาไหนดู
เยี่ยมมากคุณออมเช
เดี๋ยว
ต้นนี้ก็จะเป็นต้นอะไรนะคะ
ต้นอะไรคะ
ดอกทองอุไร ดอกทองอุไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอก ดอกบานไม่รู้โรย ภาษาย้อเขาเอิ้นว่าดอกหัวล้านเอ้ย ดอกหัวโล้น
โอ้โลน
ดงหัวล้าน
อันนี้ก็จะเป็นเบอร์อย่างนี้
ดงหัวล้าน
ลดเยอะๆหน่อยอลิสให้มันเปียกๆหน่อยลูก
รถเยอะๆเลยนะ
ก็ข้อคนน้ำ
อันนี้คือต้นดาว
ดาวอะไร
ดาว ดาวเรือง
ดาวอะไร
ดาวเรืองดาวโรยพ่อพันธุ์มันนะคะดาวเรืองดาวโรย
ดาวเรือง ดาวเสียง อย่างเงาตัดทิ้งก็ได้นะ
ข้างล่างเนี่ยก็จะมีดาวเรืองเหมือนกันนะคะ
อะไรคะ ดาวเรืองอื้อ
อุ๊ยอันนี้กออะไรนี่
ดอก
เหน็บดอกไม้เต็มที่เลยนะคุณน่ะ
คะ อันนี้ต้น
ตื่นมาเลย
น่าจะเป็นผลไม้หรือเปล่าคะ
อืม
เห็นไหมดอกคุณนายตื่นสายออก
เห็นไหมเห็นไหม
นี่นี่นี่เดี๋ยวคุณนายตื่นสายเขาน่าจะตื่นบ่ายโมงห้าสิบ
<laughs> บ่ายโมงเท่าไหร่นะออมคุณนายตื่นสาย
บ่ายโมงห้าสิบค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นผลไม้มีทองอุไรอีกแล้วนะคะ อันนี้มันคือหมากมันปะคะ
เงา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 เด้
เออแล้วทำ
มันมีดอก มันมีผลผลิตด้วยนะคะ
เอาโนะ
ตาย อันนี้จะเป็นใบกะเพรา
ใบกะเพรา
ใบกะเพรามันเหี่ยนหมดแล้ว
ไม่กะเพรา
แล้วก็มี
เออรดตรงคุณนายตื่นสายรดเยอะๆไหนไหนต้นมะเขือดูสิ
ต้นมะเขือนะคะ ต้นมะเขือนะคะ
ไม่ใช่ลูกมะเขือ
มันสีเหี้ยนแล้วค่ะ
มันเสียน
เอ้าไม่มะเขืออยู่ค่ะ
ต้นมะเขือแล้วก็ ดอกคุณนายตื่นสาย
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
เร็ว
เอาไปเรื่อยๆ
ตัวนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่มากเลย
ก็ข้อคนน้ำ ก็ข้อคนแน่
รดต้นไม้เช้าเย็นนะคะ
เช้าเย็นทุกวันนะคะ
ค่ะ
ต้นนี้จะเป็นต้นอะไรนี่
อืมมด
บางคนก็เอิ้นต้นเศรษฐี
เหน็บ เหรอ
ค่ะ
<laughs> เอาเลื่อนไป
มาทางนี้เลย
วันนี้เด็กๆกำลังทยอยกลับบ้านหลังเลิกเรียนนะคะ
ออมสินพาเพลิน
ออมสินพาเพลิน
โอ้โหเด็กเต็มเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีหญ้าด้วยนะคะถอนออกดีไหมคะเนี่ย
ไหนไหน
ถอนเลย
จะถอนออก
ถอนออกแล้วค่ะมันมีหญ้านะคะมันไม่
เอาถอนออกโน่โน่ช่วยกัน
ถอนออกเลย
หนูไม่ถอนหนูจะเอาหญ้า
จะเอาหญ้าไว้
เอาหญ้าไปให้วัวค่ะ
<laughs> เอาให้วัวอยู่บ้านเลี้ยงวัวเยอะ
โซฟาโตนี่แหละครับ
สองสามตัว
โตสามโต
ในลูกก็มี
<laughs> โน่มันบอกเอาสองสามตัว
ห้าหกโตบอน
<laughs> กี่ตัวนะโน่อยู่บ้านนะ
ตัวนี้ก็พุ่มๆเยอะๆหน่อยค่ะคุณนะคะ
ของพี่บะมี่เหรอครับ
ค่ะ
ตัวนี้เยอะมากเลย
เอิญ
อันนี้ต้น
ของเธอ
ต้น
อะไรครับ
นั่นแหละทองไร
อะไรนี่
อันนี้ต้นหญ้าครับ
ต้นหญ้าต้นไหนไหนต้นหญ้า
ตรงนี้ครับ ครับว่าให้วัวกินได้
ไว้ให้งัวกินได้โอ
ยามเลยนะคะ อุ้ยมีผักบุ้งด้วยค่ะตอนนี้
ผักบุ้ง
แล้วก็ทองอุไรที่มดตอมแล้วค่ะ
<laughs>
มด มดอันนี้ก็
คงจะหวานน่าดูนะคะ มดถึงตอม
มดตรอมใจ
ปะมินี่ นี่เร็วๆ
ต้นนี้ก็จะเป็นต้นอะไรไม่รู้
ต้นสนหรือเปล่า
น่าจะใช่
ปะมินี่นะแม่โอ้ย
เขามีอันนี้ให้เสียบลงไปใส่น้ำได้นะคะ
เหรอ
เราเสียบลงไปสิคะ
ใส่ จะบอกเลยเสียเจ้ามายื่นหนอกกระเต้าคอยได้ที่เหรอ
เสียบลงไปเลยค่ะ
โอ้โห ใครทำเนี่ย
โอ้ยมดครบ
เสียบอันนี้ลงไปใส่
มดครบ
<laughs>
มดกัดแล้วนะคะ
มดกัด มดกัด มดกัดนะคะ
ก็มีต้น
มดกัดนะคะ
พาเพลินตอนแรง พาเพลินตอนแรงนะคะ
พาเพลินตอนแรง
นี่ก็จะเป็นต้นสน
โอ้ยเจ็บมือ
ต้นนี้ก็จะเป็นต้นทองอุไร
ลดให้มันเยอะๆ เหรอ
โรงเรียนเราต้องปลูกต้นทองอุไรเพราะมันจะสวยงามนะคะ
เหรอ สีอะไรคะ สีมัน
สีเหลืองเอ้ย
เหลือง
เฮ้ย <laughs> กัน
สีเหลือง สีเหลืองสีเหลืองทองอุไร แล้วก็ดอกดาวเรืองนะคะ เพราะมี
นี่นะครับ
ขอเหลือง
ไปหดต้นดองทองอุไร
แล้วก็จะมีต้น
นี่นะครับก็
หัวโล้นหรือหัวล้าน
อืม
อุ้ยแล้วก็หัวล้านอ่ะ
เหรอ
หรือ
นี่นะครับก็คือใบมันออก
บานไม่รู้
ใบอะไร
ลาย ก็เด็กไปให้มันนะคะ
<laughs>
โอ้ยอย่าลืมไปตรงนี้สิ
ตรงนี้ก็
อืม
นี่ไปตรงนี้โอ้ย
อุ้ยนี่มันออกดอกมาแล้ว
อ่า
กอกอุไรดาวเหลืองดาวเหลือง
อุ้ย ไม่ใช่
เอามามาต่อมา
อาหารอันบะหมี่
มันนี่
เยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเขามีอะไรดิมันมีอ่ะน้ำบ้าวันแล้ว
อันนี้มันก็จะเป็นน้ำวันแล้วเด้
ดอกอะไรอีก
ดอกบาดอกคุณนายตื่นสาย
เหรอ
น่าจะตื่นห้าโมงแล้วค่ะตอนนี้
อ่า ทีนี้พาเด็กๆมา รดน้ำนะคะ สนุกสนานเฮฮาพาเพลิน ออมสินพาเพลิน ในการรดน้ำต้นไม้ในวันนี้ อ่ะ เขากล่าวคำว่าอะไรคะ
ขอบคุณนะคะที่กดติดตามและกดแชร์กดไลค์
ติดตา อืม
ฝากกดติดตามให้เยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ